เออสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ MiNi Gamer Channel นะคะ กับ
เอ็ม เอ็น จี
เย้ในที่สุดก็เปิดเซิร์ฟได้สักที
เย้
แล้วก็ถ้า
เอ้าวับ
ได้ยินเสียงแป้นพิมพ์ก็ขออภัยด้วยนะคะ
ดังมากค่ะ
แล้วก็แป้นพิมพ์ส่วนใหญ่เป็นแป้นพิมพ์น้องนะคะ แป้นพิมพ์ผมไม่เป็นอะไรหรอก ตัดไม้ก่อนเลย
แม่พิมพ์เธออีกเสียงดัง
เอ้ากำ โอ้อะไรอ่ะ อ่าวันนี้ก็
คือพยายามเปิดเซิร์ฟกันนานมาก
อยู่ในโหมด สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วที่เมื่อกี้ตัดไปก็เพราะว่า ไปส่งน้อง ไปส่งน้องมาเมื่อกี้เหนื่อยวิ่งอ่ะ วิ่งเพื่อกลับมา cast เกมอ่ะ เหนื่อยลำบาก ไอ้กูลงเลยกูลงเลย
สามตัว
อุ้ย กูลงเลย อยู่ไหนวะ โอ้โห
ผมไม่ยุ่งกับ creeper
โอ้มา
เดี๋ยว ให้ให้ให้ทำดาบก่อนได้ไหม
มา ไปดิ มีถ้ำข้างล่างด้วย
รอรอให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไม้ที่ขุดมาเมื่อตะกี้นี่มัน โอ้ย
เพิ่มมาทางนี้ด้วยว่ะ น้องเขาตายแล้วไว้อะไรให้เขาด้วย เอาดอกไม้มาโปรยดอกให้เขาด้วยนะ
เอ๋ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบตายยังไม่ตายเอาดาบไหม
เอ้า creeper หายไปตัวหนึ่ง ที่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวแล้วเนี่ย เอาดาบไหมมาเอาอยู่นี่
โอเค โอเค โอเค
น่ากลัว ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
มันหายวะไปหายไปตัวหนึ่งอะ น้องสร้างบ้านอยู่ไหนดี แถวนี้โล่งมากอะแทบจะไม่มีต้นไม้อะ
เอาแถวนู้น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 ฆ่าวัวกัน
น้อง
เฮ้ยเรามีเตียงนอนเรามีแกะ
ไป เออ เดี๋ยวเขาฆ่าวัวให้
เขาฆ่าวัว วัวพูดผิด
อุ้ยแหลกอะเมื่อกี้ตัดไม้แล้วมันไม่แตกให้ โอ้ย แหลกหลาย เอาอีกแล้ว ขัดเลย ผมละเครียด
ตอนนี้เราเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะไม่ได้เล่น หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด มันคงจะ drop เนื้อแกะมาให้
น้องทำที่ขุดหินให้หน่อย
อ้าว
ทำดาบให้ด้วยก็ดี
แป๊บนึง คือเอาตรงๆอ่ะ แกะหายไปในสามตัวเออตามเตียงเราได้แค่อันเดียวเอง
อ้าว
ไปหาแกะมาเลย
เขาจะหาแกะได้ไงแถวนี้มีแต่วัว
อ่ะแล้วเมื่อกี้ ที่ครับอ๋ออยู่นี่
โอ้จิ้งจก โอเคตัดให้เกลี้ยง เราจะไม่ใช่น้องเนยรักโลกทำไม quest น้องเด้งบ่อยจังวะ
ไม่รู้ดิอ่ะแล้วน้ำอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
โอ้ย เอา เร็วๆ อยู่ไหนเนี่ยเขาอุตส่าห์อ้อมมาหาเนี่ย
เดี๋ยวผิดให้เลยดีกว่า เขาเห็นแล้วเขาเห็นหมดแล้วแต่ว่าเขาไปหา creeper ก่อนนั้นหนึ่ง
ถ้าเขาเห็นเธอแล้ว
ขอเวลาฆ่า
อุ้ย ต้นไม้เวอร์ชันเนี่ย
ขอเวลาฆ่า creeper หน่อย นายนายลงมานี่ นายนายลงมานี่นายไม่งั้นเราเสียเปรียบ
แต่ว่าน้องอยู่แถวนั้นแน่ แล้วเขาอ้อมมาทำไมเนี่ย อ่าน้องเขาเห็น creeper แล้ว น้องเอาที่ขุดหินให้หน่อย
ลงมานี่ลงมานี่ อย่าพึ่ง
ขอละเซ็งน้องอย่าล่อมาทางเขาดิเขาจะคาบของ อ่าเจอตัวคาบแล้ว อย่าล่อมาทางเขานะ
อย่าแตกลูกมันจะไม่ได้ของ อย่าแตก อย่าแตกมันจะไม่ได้ของ อ่ะ อีเตอร์อยู่นี่
อะไรอีเตอร์
ไปมาเอา
อะไรเอาอะไร
อ่ะอีเตอร์อยู่นี่ขุดให้แล้ว
เอ้า ไม่บอกกันเกือบแล้ว เกือบคาบแล้ว
อ่ะ แล้วก็ดาบ
มาดิ
อยู่นู่น
โอเค thank you
เฮ้ย ไปหาแกะอีกเร็ว ไม่งั้นแกะ แกะจ๋า
เขาว่ามันจะมืดแล้ว เฮ้ยอีกนิดเดียวก็จะมืดแล้วอ่ะ
ว่านั่นน่ะดิแกะ น้ำมันไปหาแกะเลย
เขาจะไปหาหิน
มันไม่มีแกะ
ไม่ไม่แกะก็นอนเตียงเดียว save save ไว้ก่อน
มันนอนได้ที่ไหนอ่ะเอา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 
เขาขุดหินอยู่
พรุ่งนี้
เอ้าเมื่อกี้ใครเข้าห้องทอล์กมา
ไหนว่าล็อกไว้อะ
โอ้ แอดมินเข้าได้ทุกคนไม่ใช่เหรอ
ตั้งแอดมินเยอะไปแล้ว
อ้าวโทษครับ ผมมีเพื่อนเยอะ ตามจริงเข้ามาเขาก็ให้เป็นแอดมินหมดแอดมินหมดเลยนะ เฮ้ยเรา
แม่น้ำ
เราเจอทาน ขุดมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะบอก
จ้ะ
เหนื่อย
ตอนนี้เราไปหาแกะกันก่อน
เชิญนะ ส่วนผมก็แหลกเหมือนเดิมอะ
แกะ แกะ เฮ้ยยิ่งเข้าป่าลึกไม่ยิ่งหลงเอ๊ะ ไม้อ๋อไม้
น้องเราปลอดภัยแล้วเรามีฐานแล้ว
เขาว่าเขาหลงป่า
หลงป่าหรือว่าหลงทาง
เฮ้ยไม่มีแกะ
ผมละเครียดฐานเนี่ยเมื่อไหร่จะขุดจะหมดเนี่ย ผมละรู้สึกหลอน เฮ้ยมิกอย่าพูด มิกอย่าพูด แคทเกมอยู่
มิกเหรอ
เออมิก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 อย่าพูดมิกอย่าพูด
พูดไปเฮ้ยมาเล่นมุกไง
เออสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ถุย
ถุยถุยตุย
เข้า
โอ้
ตุยตุยตุย
มาก็บอกอย่าพูดอย่าพูด อื้อหือ
อ้าวขอขอโทษเอ้า แล้วก็นะ
ว่าอยู่ทำอะไรอยู่
แคสเกมอยู่ฮะ
เข้ามาปุ๊บ อยู่ได้อย่าพูดอย่าเหมือนผมพูดแล้วแล้วเราเบิดเป็ด
stream เกมอยู่
ไม่ไม่
มันอยู่บ้าน
เขาได้ยินเสียงไมค์ไอ้มิกช็อตอยู่อ่ะนิดหน่อย
อุ๊ย dungeon
จริง
dungeon อะ dungeon
ไม่เป็นไรอะปล่อยมันช็อตไป
เข้ามาคนละทางเหรอ
อุ๊ยดัน
ดันมากเลยเนาะ
มันจะมืดแล้ว ขุดบ้านใต้ดินอยู่ อยู่ไหนวะ
ขุดก่อนเลย ผมขอขุดถ่านก่อน อุ้ยถ่านเยอะมาก
ถ้ามืดแล้วมันจะเป็นอะไร
อุ้ยเสียงหลอน
ถ้ามืดแล้วมันจะเป็นอะไร
เหมือน
มืดแล้วก็มีผีดิ
เหรอ
ผีเหรอ โอ้ยวันนี้ดาตายแน่เลยกู
ไหนวะ
แม่งกูหลอนไว้กูอยู่คนเดียว
เฮ้ยไม่ต้องบอกเขาก็หลอนอยู่คนเดียวเนี่ย
ขออยู่คนเดียว
โอ้ยปวดฉี่เลย
<laughs> ผมจะไม่ดัดคลิปนี้ออก
เอากรรมน้อง น้อง
ฉี่ระวังนะในห้องน้ำมีอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยอย่าพูดเลย
เฮ้ย ดูดูดูตรงนู้นน่ะ แม่งมีเกาะลอยฟ้าด้วย
ใคร
น้องมันมืดแล้วอยู่ไหนเนี่ย เขาลืมเขาเขาลืมใส่
มาขุดอีเตอร์เร็วมานี่มานี่เข้ามา
โอพีด้วย จะได้ ที พี กันได้
น้ำเข้ามานี่
อยู่ใส่วะ
น้ำมานี่ ตรงที่มี ตรงแรกอะที่น้ำอยู่ขุดขุดอยู่อะ
อ๋อผมกำลังมาแล้วเพื่อจะหย่าอยู่
ตรงที่มี creeper อะ
โอ้โหพูดถึง creeper นี่ผมหลอนเลยนะ
เร็วๆรีบมา
เอ้ยมาแล้วไปไข่ไก่เก็บไม่มี
เห็นไหม
อยู่ไหนวะ
ยืนรอหน้าบ้านเรามายืนรอแล้วเนี่ย
อยู่ไหนอะ
อยู่นะหันหน้าหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามา
โอ้โห อยู่ตรงที่นั่นน่ะ แล้วเขาอ้อมมาไกลเลยอะ น้องเขาวิ่งไม่ได้แล้วอาหารหมดอะ
มาเผารีบมาเผา รีบเข้ามาก่อน เอาดินอุดไว้ก่อน เอาดินมาเข้ามาเข้ามาแล้วดินอุด
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเลยแล้วลูกแล้วเลยแล้วอยู่นี่
โอ้ไม่บอกกันเขาขอเข้าก่อนเถอะ อยากไปเข้าห้องน้ำมากเลยตอนนี้
เอาดินอุด
อ่ะ
เอาดินอุดไว้เอาดินอุดไว้เอาดินอุด
เดี๋ยว ขอพัก ขอพักสักพักนะฮะ แล้วเดี๋ยวมา